พี่ว่าคนที่จะขาวได้เนี่ย มันมีวิธีการธรรมชาติอะนะคะ พวก ทาแล้วผิวขาวภายในหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดิฉันคิดว่ามันล่อแหลมมากเลยนะคะ
อืม
ทำให้ร่างกายมีผลเสียเกิดขึ้น
อืม
และทำให้แบบบางทีหัวใจวายโดยไม่มีสาเหตุ
กลับเข้ามาสู่รายการนกรู้นะคะ เมื่อช่วงที่แล้วค่ะ เราได้นำเสนอคลิปตัวอย่างโฆษณานะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าทำให้ผิวขาวได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็แขกรับเชิญของเรานะคะ ได้สังเกตว่าโฆษณาแบบนี้นะคะ มีประเด็นอะไรบ้างที่เราน่าจะมาพูดคุยขบคิดกันนะคะ ตอนนี้อยากจะถามอาจารย์อ้อรอความเห็นของอาจารย์อ้อตั้งแต่ช่วงที่แล้วแล้วนะคะ อาจารย์คะ โฆษณาแนวนี้อาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องความเห็นของอาจารย์อยากฟังทั้งสองท่านอีกนิดนึงค่ะว่าถ้าเราดูกลับไปดูคลิปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะลองถามว่าในตอนต้นของคลิปเนี่ยเขาพยายามสื่อสารว่าความคล้ำหรือผิวคล้ำเนี่ยมันเท่ากับอะไรหรือตีความในความหมายของเขาคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดูจากโฆษณานะคะ เห็นรู้สึกว่าเขาจะทำ หน้าเศร้าๆ เหมือนเสียใจลึกๆว่า ทุกคนจะต้องรังเกียจว่าทำไม คนผิวคล้ำไม่สวยเหรอ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็ว่าผิวคล้ำก็มีสิทธิ์ที่จะสวยได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเขาหน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใส
อืม ค่ะ
นะคะ อะไรอย่างเงี้ย ชวนอัธยาศัยดีก็ว่าน่าจะโอเคนะคะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับผิว
อืม ค่ะแล้วของน้องเค้กอะคะ
ของเคคิดว่าความคล้ำเนี่ยค่ะไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ
อืมใช่ก็
อันนี้จากในโฆษณาเมื่อสัก
ในโฆษณา
ใช่ค่ะ
ครู่
เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วมันก็
ใช่ค่ะ
turn มาก็คือว่าพอถ้าสมมติถ้าคุณขาวก็ถ้าเท่ากับสวย
ใช่ค่ะ
ใช่
จะเท่ากับการเป็นที่ยอมรับของสังคมอันนี้คือข้อความที่ในคลิปโฆษณาเนี่ยต้องการที่จะสื่อแต่ว่าไอ้ความคิดตรงเนี้ยค่ะที่เขาต้องการจะสื่อออกมาถามว่านักโฆษณาเนี่ยคิดมาได้ด้วยตัวเองไหมก็ไม่ใช่จริงๆเขาก็สะท้อนมาจากสภาพสังคมนั่นแหละค่ะที่สภาพสังคมเนี่ยก็ถูกหล่อหลอมมา
ทุกคนจะยอมรับมากขึ้นประมาณนี้ สื่อ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
โดยสื่อ
ใช่
แล้วก็โดยสภาพสังคมในในปัจจุบันว่า
ปัจจุบันค่ะใช่
ขาวเท่ากับสวย
อะฮะประมาณนี้เลย
ผิวคล้ำไม่มีโอกาสผิวคล้ำคือคุณไปอยู่ท้ายแถวใช่ไหมคะอัน
ใช
อืม
นี้คือเป็นสิ่งที่ถูกตอกย้ำผ่านสื่อมาโดยตลอด
่
ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุให้โฆษณาเหล่านี้มันถึงถูกผลิตซ้ำขึ้นมา
ใช
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์เขาพอดีเลยเขาก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเล่นคือไม่ใช่แค่ผิวขาวถ้าทานผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วจะเท่ากับการเป็นที่ยอมรับของสังคม
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะ
สื่อออกมาใช่ไหมคะ
เอาสื่อตรงนี้มาซึ่งตัวเราเองในฐานะที่เป็นผู้ผู้ชมผู้บริโภคเนี่ยค่ะก็ต้องรู้เท่าทันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช
ในการตีความสารเหล่านี้แล้วก็ประเมินว่ามันใช่สิ่งที่เราคิดด้วยหรือเปล่ามันตรงกับสิ่งที่เราคิดไหมซึ่งจากฟังที่เมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมคะอืม
่ อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ
อาจารย์อ้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อาจจะ ปฏิเสธความเชื่ออย่างนี้อยู่แล้วอย่างสมมติอัดอัดดูโฆษณาแบบนี้นะคะอัดก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยคงไม่หรอกเลยแต่ถ้าเป็นคนที่ประสบกับเหตุแบบนี้อะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนกับในชีวิตเขาอะเขาเจอการบูลลี่แบบนี้โดน
เขาโดนล้อเลียนเออ
ใช
ล้อแบบนี้
ตลอด่เวลา
แล้วสื่อยิ่งนำเสนอว่าเออจริงๆอะเป็นแบบนี้มันก็คือต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนที่เจอสภาวะแบบนี้ค่ะอาจารย์อ้อจะให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
ใช่
มองสองมุมนะคะ ก็คือมุมคนที่อยู่รอบๆตัวของคนคนนี้ เราก็ไม่ควรที่จะไปบูลลี่เขา
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการสร้างแผลในใจ ว่าการเป็นอ้วนดำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแผ่ลในใจเขา
ใช
แต่ตัวของตัวเราเองที่เผื่อว่าเราเจอประสบการณ์นั้นจริงๆอ่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นเนี้ยมันอาจไม่ได้ช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆหรอก แต่ว่าสำคัญที่จิตใจของเรา ที่เราจะต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเราเอง
อืม
ต้องหากิจกรรมหรือว่าหาจุดแข็งที่ตัวเองทำได้และทำได้ดีนะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะทำให้เรามีความภาคภูมิใจตัวเอง ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นเอง เราต้องพิจารณาดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นความเห็นที่ดีมากๆเลยนะคะก็เป็นการให้เรารู้เท่าทันสื่อได้มากขึ้นนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของค่านิยมเรื่องความขาวนะคะก็มีอีกหลายๆความเชื่อแล้วก็ทัศนคติเลยที่สื่อรวมถึงโฆษณาเนี่ยได้พยายามสื่อหรือตอกย้ำความคิดแบบนั้นนะคะอย่างที่อาจารย์อ้อแนะนำก็คือว่าเราต้องพิจารณาว่าความจริงแล้วมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเรามีคลิปอีกแบบหนึ่งนะคะที่อยากจะชวนคุณผู้ชมมาชมแล้วก็รวมถึงทุกท่านด้วยนะคะจากนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
อืม ค่ะ
What are they, Pop?
That's the fish. They used to swim in beautiful coral gardens.
The whale, vanished from Earth not long ago, was last seen in the Antarctic region.
They were everywhere once.
What happened to them all?
สำหรับคลิปนี้มีสองเรื่องราวนะคะ keyword สำคัญก็คือว่าอย่าให้ธรรมชาติเป็นเพียงประวัติศาสตร์นะคะ ถามทั้งสองท่านพอเห็นคลิปหรือตัวอย่างโฆษณาแบบนี้ที่นำเสนอเรื่องราวประมาณนี้รู้สึกยังไงบ้างคุณเค
มองว่าโฆษณาผ่านการคิดมาแล้วว่า ว่าจะต้องทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันเหมือนที่โฆษณาอันแรกอะค่ะ
ค่ะ
เป็นเชื่อมโยงเชื่อมโยงกันก็มองว่าทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดียวกัน
อืม
ทุกอย่างมีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์กันถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยมันก็ทำให้กับระบบมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
อันนี้ดูเหมือนต่างจากโฆษณา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื่นๆที่ที่เราเห็นแล้วทางนักกอยล่ะคะดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เราจะต้องคิดตามอะนะคะ เพราะว่า
อืม
สื่อที่เขาออกมามันเป็นสิ่งอะไรที่เล็กๆเปราะบาง แต่ว่าถ้าเราคิดตามเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ ให้เรามีความรู้สึกว่า
อืม
อย่าปล่อยให้ภาพที่เราเคยจดจำตั้งแต่สมัยเด็กๆเป็นแค่ความทรงจำ
อือหือก็คือโฆษณาสั้นๆนะคะอาจารย์แต่ว่าสามารถที่จะให้แขกรับเชิญเราทั้งสองท่านร้อยเรียงออกมาเป็นเรื่องราวหรือความคิดได้เป็นฉากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์มีมุมมองต่อโฆษณาแบบนี้ยังไงคะที่เหมือนจะกระตุ้นวิธีคิดของคนดูค่ะ
ค่ะ โฆษณาแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นโฆษณาสินค้านะคะ เพราะไม่ได้พูดเรื่องสินค้าใดๆ
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้พูดถึงตัวองค์กร แต่ว่ากำลังจะพูดถึงเรื่องของค่านิยมหรือคุณค่าหนึ่งในสังคมนั่นก็คือเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมเนาะ ซึ่งเราลองตั้งคำถามเมื่อกี้ดูคลิปแล้วใครเป็นคนผลิตคลิปนี้พอรู้ไหมคะ
ใช่
หมายถึงองค์กรไหนที่เป็นแนวคิด อาร์ดับเบิลยูอะไรนะคะ
น่าจะองค์กร
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทีไหมคะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู น่าจะเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟนะคะอาจจะ
F อ่ะโอเค
สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
สิ่งแวดล้อมใช ก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นองค์กรที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม และก็ต้องการที่จะรณรงค์ในประเด็นนี้ก็เลยผลิตโฆษณาชิ้นนี้ออกมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ได้ผลมาเพราะว่าทุกคนทั้งสองคนเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอ แสดงว่าวิธีการในการนำเสนอเขาเนี่ย
ค่ะ
คิดมาอย่างดีแล้ว อย่างเช่นการใช้สัญลักษณ์เรื่องของเชือกใช่ไหมคะการเชือกที่มันเชื่อมร้อยต่อกันแล้วบอกว่าเราเชื่อมโยงถึงกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
หรือว่าเรื่องของโฮโลแกรมที่ต้นไม้หายไป
ค่ะ
แล้วก็ขึ้น ก๊อปปี้ ว่าอย่าให้ธรรมชาติเราเป็นแค่ความทรงจำหรือประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
ความทรงจำ
อันนี้ก็คือลักษณะของกลวิธีในการนำเสนอที่เขาพยายามสื่อสารออกมา แล้วทำให้เราตีความได้นะคะ อันนี้ก็โดยเฉพาะแบรนด์ของไทยนี่ก็น่าเคยเห็นใช่ไหมคะ ที่เขาก็จะเสนอหลายๆแบรนด์ที่ทำ
ค่ะ
เช่นถ้าเป็นโครงข่ายทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาก็จะสื่อสารว่าเออหยุดเล่นบ้างเถอะ
อืม
สนใจคนรอบข้างบ้างเถอะทั้งๆที่ตัวเขาเองเป็นโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
หรือว่าแบรนด์ที่เป็นประกันชีวิตก็อาจจะยกคุณค่าเรื่องของครอบครัวมาว่าเราเอ่อทำประกันเพื่อที่จะให้ความสุขกับครอบครัว ให้ความมั่นคงกับครอบครัว
ค่ะ
อันนี้ก็คือลักษณะหนึ่งของโฆษณาที่จะต้องการที่จะนำเสนอคุณค่าหรือว่าค่านิยมบางอย่าง ให้กับผู้รับชม
งั้นแบบนี้นี่เป็นแนวเดียวกับแนว ซี เอส อาร์ หรือว่าสร้างภาพลักษณ์องค์กรไหมคะอาจารย์
ค่ะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์องค์กรสำหรับองค์กรที่เขาต้องการจะส่งเสริมเรื่องรณรงค์ทางสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำเป็นโฆษณาแบบแคมเปญด้วยคือต้องการให้คนเนี่ยเข้าใจตระหนักถึงปัญหาตรงนี้
ค่ะ เข้าใจ รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ใช่แล้วก็ร่วมมือกันในการสร้างสิ่งแวดล้อมมากขึ้นก็จะก้าวมากกว่า
ค่ะ
ซี เอส อาร์ ค่ะซึ่งตรงนี้ก็สำคัญก็คือว่าพอเราดูแล้วเนี่ยเราวิเคราะห์ได้แล้วว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรเราดูแล้วว่าหน่วยงานไหนเป็นคนผลิตอันนี้เราไปค้นเจออีกนิดนึงค้นอีกนิดนึงว่าองค์กร
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยมันคือองค์กรอะไรทำงานอะไรเรามีส่วนร่วมอะไรได้บ้างน่าเชื่อถือไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของคนที่รู้เท่าทันค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และจากคลิปโฆษณาแนว ซี เอส อาร์ เราก็จะเห็นวิธีการนำเสนอที่ต่างกันของทั้งสององค์กรนะครับ ในช่วงแรกจะเป็นโฆษณาของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งเป็นองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล โดยนำเสนอด้วยวิธีการใช้เชือกทำเป็นรูปสัตว์และคน สื่อความหมายให้ชัดว่าคน สัตว์และธรรมชาติต่างเชื่อมโยงกัน เราจึงควรดูแลซึ่งกันและกัน อันนี้ก็สื่อความหมายโดยตรงตามความตั้งใจขององค์กรเขาเลยล่ะครับ ส่วนโฆษณาตัวที่สองเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมของออสเตรเลีย ซึ่งโฆษณา ซี เอส อาร์ ตัวนี้นำเสนอในเชิงเสียดสี สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ในอนาคต เราอาจได้เห็นสัตว์น้ำหรือต้นไม้เพียงแค่ในพิพิธภัณฑ์ ถือเป็นโฆษณาแนว ซี เอส อาร์ ที่ไม่ได้เอื้อต่อสินค้าหรือแนวคิดของเว็บไซต์โดยตรง แต่ทำเพื่อสะท้อนทัศนคติของคนที่อาจจะไม่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม เพื่อหวังผลในการสร้างจุดเปลี่ยนให้ทุกคนมีจิตสำนึกเกิดการอนุรักษ์ขึ้นนั่นเองครับ
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโฆษณาที่ไม่ไม่ได้เน้นที่ขายผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดมุมมอง รวมถึงบางทีก็ปลูกฝังความเชื่อหรือทัศนคติด้วยนะคะ ก็อยากให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านเผื่ออยากจะฝากถึงผู้ผลิตโฆษณาว่ามีอะไรในใจที่อยากจะบอกต่อผู้ผลิตโฆษณาบ้างค่ะ
อ๋อ
อ่ะน้องกอยก่อนเลยคุณน้องกอยก่อนเลย
โอเคค่ะ คือดิฉันคิดว่านะคะ ผู้ผลิตสื่อโฆษณานะคะ ควรจะมีความตระหนักความรับผิดชอบต่อสังคมให้มากขึ้นนะคะ ว่าทุกคนควรจะมีจิตสำนึกช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ควรจะผลิตสื่อออกมาเพื่อให้เด็กหรือว่าเยาวชนช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะคุณเค้กนะคะมีมุมมองอะไรกว้างๆเกี่ยวกับภาพรวมของผู้ผลิตโฆษณาบ้าง
จริงๆเค้กอยากให้ผู้ผลิต production นะคะได้ได้คิดได้ว่าว่า content หรือสิ่งที่จะสื่อกับสื่อสารกับคนดูอะค่ะต้องมีประโยชน์ต่อสังคมใช้ความคิดสร้างสรรค์ฝากไปถึงคนที่อยู่ข้างบนนะคะว่าแบบถ้าจะทำก็คือคิดไตร่ตรองให้แบบว่าก่อนที่จะนำเสนอคนดูให้มันมีประโยชน์ต่อสังคมให้มันสร้างสรรค์ต่อสังคมอะค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือเป็น การฝากจากใจของผู้ชมทั้งสองท่านนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ เราอยากที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้เท่าทันสื่อนะคะ ด้วยวิธีการแบบนี้แหละค่ะ ที่เรานำเสนอตัวอย่างต่างๆ แล้วชวนคุณผู้ชมนะคะ มาคอยดูคอยสังเกตแล้วก็คิดวิเคราะห์ตามนะคะ ว่าสื่อต่างๆนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นรู้เท่าทันสื่อแล้วก็ข่าวสารที่มีมากมายในยุคนี้ค่ะ วันนี้ค่ะรายการนกรู้นะคะ เวลาของเราหมดแล้วนะคะ วันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราทั้งสามคนลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ